ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เฮียชัย YouTube Channel นะครับ ผมเฮียชัยนะครับ เฮียชัยพารวยนะครับ เฮียชัยก็เป็นที่ปรึกษาในการลงทุนด้านเกมและสปอร์ตออนไลน์นะครับ สนใจร่วมลงทุนไปกับเฮียชัย คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มรายการกันนะครับ ขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการของเฮียชัยนะครับ แอท ลีกาแซด ยี่สิบสี่ ที เอช นะครับ เว็บไซต์ที่เฮียชัยใช้เป็นประจำนะครับ เว็บไซต์นี้ฝากถอนเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะครับ และการันตีได้ว่าไม่โกงอย่างแน่นอนนะครับ สนใจร่วมลงทุนไปกับเฮียชัยนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเฮียชัยนะครับ ยังคงเป็นฟุตบอลอังกฤษนะครับ แต่เปลี่ยนรายการบ้างนะครับ หลังจากที่เราอยู่กับพรีเมียร์ลีกมาหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้ขอไปที่คาราบาวคัพกันบ้างนะครับ คล้ายๆ rematch นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนรายการนะครับ เป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลเจอเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เตะที่แอนฟิลด์เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ สถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันครับ เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปถึง ห้า ครั้งนะครับ ออกเสมอ สี่ ครั้ง อาร์เซนอลเอาชนะได้ครั้งเดียวนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการคาราบาวคัพนะครับ เป็นลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ อาร์เซนอลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการลิเวอร์พูลชนะรวดทั้ง ห้า นัด อาร์เซนอลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ในด้านความพร้อมของทีมนี้ทั้งสองทีมเนี่ยจะมีการ rotation นักเตะนะครับ ก็จะเป็นตัวหลักบ้างนะครับ ตัวสำรองลงด้วยบ้างนะครับ พลังวัยรุ่นลงบ้างนะครับ ปะปนกันนะครับ ลงสนามฟาดแข่งกันในคืนนี้นะครับ สถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ ในเกมลีกนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปสามเอาชนะอาร์เซนอลไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้ล้างตาแก้คืนนะครับ แต่ว่าเป็นรายการฟุตบอลถ้วยซึ่งมักปืนใหญ่มักจะเล่นได้ดีในรายการถ้วยนะครับ ยุคหลังๆนะ <laughs> ยุคเจ๊ช่วงหลังมาจนถึงยุคปัจจุบันก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ รายการลีกเล่นไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้การจัดทัพวันนี้มันไม่ใช่ตัวจริง คือมันเป็นตัวจริงแต่มันไม่ใช่ตัวจริงแบบตัวจริงทั้งหมดแต่มันเป็นตัวจริงบ้างสำรองบ้างพลังวัยรุ่นบ้างนะครับปะปนกัน เพราะนั้นก็จะคาดหวังผลอะไรไม่ได้มาก เพราะโดยเฉพาะลิเวอร์พูลรู้สึกว่าจะใช้หน้าสำรองและหลังวัยรุ่นนะครับ โดยที่ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยอาจจะจัดหนักมาหน่อยเพื่อที่จะเป็นการล้างตานะครับ แต่ดูทรงแล้วคู่นี้เจอกันนะครับ ไม่เคย <laughs> ไม่เคยจบศูนย์ศูนย์ นะครับ สถิติเจอกันเนี่ยยิงสองลูกสามลูกขึ้นตลอดนะครับ การลงทุนวันนี้นะครับเฮียชัยแนะนำว่าไปที่สกอร์สูงดีกว่า ใครยิงเข้าเราเห็นครับ ที่สูงสามแล้วกันนะครับ ที่จริงจะให้ สองจุดห้าทับสาม แต่น้ำมันน้อยไป แต่ถ้าใครไม่ติดใจจะเอาก็ได้นะ แต่เฮียว่าสูงสามไปเลยก็ได้ เฮียว่าเกินนะครับ ถ้าลูกแรกมาแล้วไหลสอง สาม สี่ แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เฮียชัยด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกับเฮียก็ได้ครับ แค่อย่าโชว์เกียนเป็นอันใช้ได้นะครับ สรุปนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเฮียชัยขอแนะนำอยู่ที่สูงสามนะครับ สูงสาม สกอร์ที่คาดคาดว่าจะจบ สามสอง สามหนึ่ง แหละนะฮะสำหรับคู่นี้แต่ใครชนะไม่รู้นะ เพราะมันไม่ใช่ชุดเต็มลงนะ มันเป็นมันเป็นชุดผสมลงนะ เพราะนั้นก็ใครยิงเข้าเราเฮมาลุ้นอีกทีกันละกันนะครับ ก็ฝากกันพิจารณากันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ของเฮียชัยนะครับ ชอบก็จัดไปขัดใจส่วนได้ ไม่ไหวปล่อยผ่านเน้นๆสไตล์เฮียชัยนะครับ สูงสามนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ